ภาพพวกชาวเมืองสีพี ตื่นรุ่งเช้ามา ก็เห็นองค์พงเพศเวสสันดร เสด็จมาเยี่ยมโรงทาน กล่าวถามเช่นนั้นพราหมณ์ทั้งแปดก็จึงออกเอ่ยเผยวาจากับพระเวสสันดรออกไปว่า เทวะข้าแต่สมมุติเทพ คือว่าเดี๋ยวนี้พวกก้าวกระมอมจอมกับผมทั้งเจ็ดทั้งแปดคน กับผ้ากันมาแต่ทั้งเมืองกะลึงคลาดพุลกะน้อย
มาจากเมืองกะลึงกะลาด
โดยผู้ขา
มาหยังล่ะบ่นี้
อันความกกก็ว่าอยากมาขอฝ่ายความปลายว่าอยากมาขอบักมือโกง
อันพามาหยังบ้านโนนแดงก็เป็นวัดป่าพุ่นสร้างบ่อึดกินไปมาอยู่พุ่นคือว่าเอาโลด
มันบ่เป็นสร้างแนวนั้นอันเสด็จพอ
สร้างแนวไหน
อันนั้นมันเป็นแม่งสร้างงอบ
ที่
อืม อันนั้นผู้ขามาว่าสิมาขอสร้างน้ำพอพระองค์นี่ละเป็นจังใดเป็นตะได้บ่
อันพ่อใหญ่พามเอ้ย
ว่าจังใดผู้
สร้างอยู่ในเรื่องในบ้านของเฮานี่เนาะ มันก็มีหลายตนหลายโตอยู่แจกได้มากกะเลือกเอาเด้อซื้อเสียงเรียงน้ำมันก็มีสู้คนสู้โตตั้งแต่คนก็มีคือกันพ่อใหญ่พราม
ขันสร้างพอพระองค์มีลายเสือกลายโตจังสั้น อันพวกพวกขากะว่าอย่างพอพระองค์น่ะไล่ซื้อสร้างให้ฟังแน่
โอ้อยากฟังซื้อมันสะก่อน
แม่นขันตัวใดมันเป็นตะเป็นมงคลพวกพวกขาก็จะสิขออโตนั่นเสด็จพระเจ้าค่ะ
ตัวใดดีเสียวขึ้นบ้านกะลึงหลวงกวางใหญ่พระพิรุณกะที่ได้ตกถ่วมตัวหน้าพระตันตี เอากระจังสั้นกะยับมาพ่อใหญ่พรามฟังเด้อเฮาสิพันนาซื้อสร้างให้เจ้าฟังพ่อใหญ่พราม นี่ บาท นี้ ขอเสริมบทพจเมล บอกแฟนเก่า วัฒนธรรมเสียงทอง นะ เอา พวกพี่น้องคงที่จำกันได้ครับตั้งแต่ นกปังกินนะเคยได้ฟังกันเต็มที่พวกลูกหลานยินดีได้มาตีดอกเทศแจงมาตาแดงนอนเทศแลกะแต่เรื่องดอกตอกลอน นะ มาบัดดีเจ้าพระรางวัฒนากะที่ได้ย้อนหันมาเทศโปรดศรัทธาไทยในนิทานชาดกเหตุประเภทดอกนี้ บาล อาตมารับหน้าที่เวตันตอนตอนที่แจงพระมาขอของเพียงจึงตะเด็งตือพังให้พระเฒ่าได้รับฟัง นะ แล้วบัดนี้ฟังเอาเด้อพระเด้อ ฉันจะพันละนาตังบักสารทองโตดอกฉันทีเสือมันมี ดอกจังตีขันฟ้าข้าที่ว่าไป เออจังว่าโตหนึ่งนั้นตือบักไปลูกแดงเดือนห้าโตตองนั้นตือบักปะตื่นเต้ากระเดือนหกโตตามนั้นตือบักอกเต่าไหลโตตีนั้นตือบักไข่เต่าย่อยให้เจ้าคอยคนิ่งหาเด้อละโต โตหานั้นตือบักไหลไหลเหลี่ยมนำทาง ไงยางจังว่าตัว ดอกหกนั้นตือบักดังขาบแก้วตัวปลาเสดดอกงาดินอันเป็นของมงคลกันเกิดมาดอกม้วน พร้อม นะ เออสร้างตัวนี้ขั้นได้ที่ไปกับทางใดปนตีลังละตีลังตีลังละตีลังตีลังปนตีทีดอกทางให้ขันเมืองบ้านได้ซุ่มเย็น เออโตเจ็ดนั้นเสวัตตังบัดดาทองทิพย์โตเป็ดนั้นเสวัตจิตสงครามมันหากงามเดือร้นกับเมืองคนบ่ผุนเปรียบได้แล้ว โตเก้านั้นเสวัตตังบักอกเต่าตำตำทางในพอจุ่มกลุ่มจุ่มกลมจุ่มกลมนะจุ่มกลมจุ่มกลมนะจุ่มกลมจุ่มกลมนะจุ่มกลมจุ่มกลมผ้ามันมีอยู่ตมสั่งมา ให้ ว่ากำดามละนอย โอ้ เอ้ โอ้ นอนเด เออตัวสิบนั้นเสวตังบากเดือตัวสิบเอ็ดนานละเสวตังบากดื้อกันดึงไว้กะบ่ฟัง นะ สร้างของลานปูงดี ขันมาเล่นเงาสร้างมันกะงอมขันมาเล่นเงานกมันกะที่ไร ขันมาเล่นเงาไก่มันกะที่ขันขันมาเล่นเงาคน มันกะวนอยู่ขี้ขวงขี้ขวง อีกอย่างหนึ่งขันมาเล่นเต่าแม่ห้างแม่ไม้ มีบ่เต่าแม่ห้างแม่ไม้ นางอยู่นี่หลายโพด โอ้หลายโพดพระนะไม่ใช่ว่า เออ ขันมาเล่นเต่าแม่ห้างแม่ไม้ มานั่งฟังเทศมือดี สร้างตัวนี้มันขี้ดื้อพระนะแม่ใหญ่ มันกะเที่ยวมือไป เข้าไปใส่ ขั้นไป ไปใส่เทกผู้เฒ่าโจะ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 เอาไว้จักกะหน่อย ขั้นเป็นไป เข้าไปใส่เทกผู้เฒ่าตำเด็กเทกผู้เฒ่า ดอกตำหน่อยตามมือกะบ่วางกะบ่วาง ง นะซื้อแน่บ่ซื้อตั้งฉันแน่บ่ ลูกเด้อแม่เด้อซื้อสร้างพระเวทเด้อ เออสร้างของฉันมันหักเราในห้องกำบ้านเช็ดบนกำบ้านเก่าแต่ว่าเป็นดอกตั้งเท่าทั้งซ้ำดอกต้อยโต เลี้ยวบงพุงโลลนคือน้องคือคนแม่ลูกอ่อนหัวมันที่งอนงอนไทยมันเอ็นเทพเทงทุ่งเป่งกะบ่ปาน จังว่าตา ทุ สาธุดี เอ เอ โอ ละจังว่าสาธุเด้อ ละคอยบุญของข้า คอยอาตมาขายตั้งได้ง่ายๆแน่แม่แต่ปีก่อนปีไก่โอมยังว่าตีตีมาปีนี้ว่าจังใด หรือบ่พอใจด้วยบักตีดองรูปที่เลขันบ่อาจลาดเนื้อตัวเจ้าที่บ่เอาหรือโยมพ่อ โยมแม่บ้านโนนแดงที่ว่าต่างของลานนี่ละเป็นตั้งเท่าเอาไปยานเกิดหายานได้ซื้อแต่หญ้าเลี้ยงเงินเจ้าที่บ่ยังที่บ่ยัง นะอันบักไพ่ต่างๆเดินทางไกลประเทศต่างมาแต่กำแห่งห้องไปตาลสาวของลานเป็นคนเลี้ยงถนอมใจไว้จนใหญ่ ยังบ่ได้ดอกค่าหน้าบักตามต่างค่าบ่มีตกมาในปีนี้ตกมาในสมัยนี้ฉันจึงที่ราคาไว้ห้าพันไปบ่ต้องต่อมาถ้าแม่ โยมแม่มาถ้าแม่โยมพอมาตื้อต่างบักดอมาขี่คอนอท่าทายสิใครให้ข้าบ่แพ้ นะสร้างฝูงนี้ตัวของหลานเป็นคนเลี้ยงไล่โตนับบ่บูเลี้ยงกันมาตั้งแต่น้อยทุนไฟกากาดแขนขั้นคุณโยม ขั้นคุณโยมบ่เต ฉันที่ชี้ไปพาย ทั้งน้องหานน้องคายไปกินยอดนอกไม่ไหล ว่าจะได้พวกผู้เจ้าศรัทธาเท่าแม่กะโยมพ่อกะโยม อันว่าภัยต่างๆเป็นของกลางบ่ผูกขาดขั้นคุณโยมนอยากได้ โยมตื่นยาตินานโยมเอ่ยโยม ขั้นพระเวททันตา โยมกะทันตาตา เป็นอย่างละโน พอ เป็นอย่างละโน แม่ มาทำบุญนอแท้แท้ใจตั้งละต่อบุญ นะบุญจะโลฉันทานให้พระไปวังประโยชน์สวัสดิผลบ่ห่วงเทศพ่อก้อยกันเพียงหน่อยบ่ห่วงหา นี่ละน้อ โยมน้อ แนวที่พากยมคืนตะวันทองยอง ยอง คือตินทานดอกตัวนี้ที่นำ เจ้า สู่ สวรรค์ นั่นละนา สัทธา โอ้ เออมาแล้วหันมาเว้าดอกพาปีกใหม่ ว่าจังได้พวกโมเจ้าจำได้บ่ละพระ นะให้เจ้าไข่คำเว้าว่าจานอบอกเบิ่งความประสงค์ว่าที่ให้ที่ท่านให้กูสู่โต นั่นละนะ นะพอพระ เออ โอ้ นอน
เป็นจังใดเสด็จพ่อเป็นตะใดบ่น้อขอสร้างนั้น
เอาจำ
ไล่ซื้อมาแล้วพวกผู้ข้าก็เห็นแต่ตัวนี้ละ